อาตมาก็มีคติธรรมสอนใจอีกเรื่องหนึ่งมาบอกสู่ฟัง อาจสิบ่ลึกซึ้งดอกโยม แต่ว่าก็ฟังฟังไปเอ่อพอแก้เบื่อ <laughs> มีพ่อใหญ่ผู้หนึ่งเล่าเป็นคนตาบอด เราเสียเที่ยวจากบ้านเราไปขอเขาอยู่วัดกินเป็นประจำ กินข้าวแล้วก็ต้องอาบน้ำอยู่วัดเด้ หลังจากอาบน้ำ มันมืดเนาะประมาณทุ่มสองทุ่มนี่แหละเราก็เลยย่างเมือบ้าน เราย่างเมือบ้านนี่เราก็ถือตะเกียงไปนำเด้เออไปนำทาง พวกวัยรุ่นนี่ที่ฮู้จักเรา เห็นอาการกิริยาเราเฮ็ดนี่ ก็พากันหัวขวัญเราเด้ <laughs> พ่อใหญ่ผีบ้าเอ้ยพ่อใหญ่เฒ่าผีบ้าพะนะว่า เจ้าตาบอด เจ้ายังไต่ตะเกียงเมียบ้านอยู่ เจ้าสิเห็นหงตีพ่อใหญ่พะนะว่า พ่อใหญ่ตาบอดก็เลยตอบว่า ท้าวเอ้ย ที่พ่อนี่ไต่ตะเกียงเมียบ้านนี่ พ่อบ่ได้ไต่ให้เจ้าของเด้ แต่ว่าพ่อนี่ไต่ให้ผู้อื่น เอาเป็นหยังคือว่าจังสั่นพ่อใหญ่ เอาโตก็ลองคิดเบิ่งดีๆ เพื่อมีรถมากลางค่ำกลางคืน พ่อใหญ่บ่มีไฟมา เกิดเพื่อเขายางมาเห็นพ่อใหญ่กะทันชั้นชิดนี่ เขาอาจสิเบรกรถอย่างกะทันหัน เฮ็ดให้รถเกิดอุบัติเหตุได้ ถ้าพอมีตะเกียงถือมา คนขับขี่รถก็สิฮู้จักว่าพ่อใหญ่เดินอยู่นี่เด้อพ่อใหญ่ย่างอยู่นี่เด้อ มันก็ปลอดภัยเทิงคนใช้ถนนกับขับขี่ พ่อใหญ่ก็ปลอดภัยพร้อม เรื่องนี้สอนให้เฮาฮู้จักว่าการที่เฮาสิใช้ชีวิตของเฮานี่ เฮาต้องเบิ่งเบื้องหลังเด้ ว่าการใช้ชีวิตของเฮานี่ มันสิเกิดโทษแก่ผู้อื่นบ่ ถ้ามันเกิดโทษแก่ผู้อื่น เฮาก็ต้องแก้ไข แล้วการใช้ชีวิตของเฮาก็สิสงบสุข